สวัสดีครับผมหมอเสรีนะครับวันนี้ก็ตรวจเจอคนไข้รายหนึ่งนะมาจากศิริราชนะตรวจกับอาจารย์ผมเองนะก็บอกเขาเป็นเนื้องอกมดลูกแล้วก็อาจารย์บอกว่าให้ตั้งครรภ์หลังคลอดไปก่อนแล้วค่อยมาตรวจตอนที่ตั้งครรภ์เนี่ยมดลูกเนี่ยไอ้เนื้องอกเนี่ยมันใหญ่เข้าไปสิบเซนแสดงว่าน่าจะเป็น subserous myoma คือเนื้องอกที่มันอยู่ที่ผิว แล้วก็เธอก็คลอดด้วยการผ่าตัดคลอดนะโดยอาจารย์ผมเองอาจารย์วิทยาอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับตัวเนื้องอกระหว่างที่ผ่าตัดคลอด พอผ่าตัดคลอดเสร็จใช่ไหมก็เย็บปิดเลย ให้คนไข้กลับไป แล้วก็หกเดือนมาตรวจอีกทีปรากฏว่าคนไข้คนนี้อาจารย์เขาก็นัดตรวจ ใช่ไหมฮะ ปรากฏว่าเนื้องอกมันยุบลงแต่ก็ยุบไม่มากผมมาตรวจดูเนี่ย ตอนนี้ลูกอายุสามขวบ คนไข้มีเมนตามปกติถ้าเป็นเนื้องอกมดลูกเนี่ยโดยปกติเราจะผ่าตัดก็มีเมื่อมีอาการเช่นอะไรเช่น เลือดตกเลือด นะฮะก็ไปกดเบียดทำให้อุจจาระปัสสาวะลำบากหรือไปกดเบียดหลอดไตทำให้บวมอะไรเงี้ย คนนี้ไม่มีอาการอะไรเลยแต่กลัวกลัวอะไรรู้ไหม กลัวเป็นมะเร็ง นะคนไข้อายุ สาม สามสิบกว่าสามสิบสามสิบไม่ถึงสามสิบห้า เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่ก็ ให้ไปตัดสินใจก่อนถ้าไปเอกชนก็เอกชนก็ส่วนใหญ่เขาก็ต้องแนะนำผ่าตัดเป็นเรื่องธรรมดา นะ แต่ว่า พอดีวันนี้เข้าไปช่วยตรวจนะก็เจอคนไข้รายนี้ นะก็ถึงผมอยู่เอกชนผมก็ไม่ไม่ได้เซตผ่าตัดนะต้องดูแบบ ข้อบ่งชี้อะไม่ใช่ว่าคนไข้ต้องผ่าตัดเสมอไปแล้วถ้าเกิดว่าคนไข้มีลูกคนเดียวเราก็รอให้เขามีลูกให้ครบก่อน นะ ใช่ไหมอ๋อแต่คนนี้อ๋อคนนี้อายุสี่สิบเอ็ด มีลูกครบแล้วทำหมันแล้ว ใช่ละ ผมก็แนะนำบอกว่าเออ ถ้าเกิดว่ามันมีอาการนะก็ควรจะผ่าตัด ตอนนี้เราตรวจได้ประมาณแปดหรือสิบเซนเนี่ยก็ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเวลาเราเจาะเข้าไปในท้องเนี่ย แล้วไอ้เนื้องอกตัวนี้มันเป็น subserous myoma คือเกาะที่ผิวจริงไหมถ้าเกาะที่ผิวจริงเราก็กรีด แล้วเนื้องอกออกมาเดี่ยวๆแล้วเหลือตัวมดลูกได้ ตัวเนื้องอกเนี่ยเราก็ปั่นและดูด ทิ้งไป ตัวมดลูกเราก็ยังอยู่พร้อมกับรังไข่แต่ว่า เราพูดเนี่ยมันเป็นการ คาดเดาเพราะผมดูทั้งหน้าท้องและดูทางช่องคลอด ปากมดลูกไม่มีเนื้องอก แล้วดูทางหน้าท้องเนี่ยยังไม่ชัดเจนมากนักนะ อาจจะเป็นเพราะเราวางตัวโผล่ไม่ดีวางตัวอัลตราซาวด์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ยังไงก็ตามเท่าที่สันนิษฐานน่าจะเป็นน่าจะเป็นเนื้องอกมดลูกที่มันเกาะที่ผิว พวกนี้ส่วนใหญ่เราผ่าตัด ตัดเฉพาะเนื้องอกได้ แต่เวลาพูดเราต้องพูด ครอบคลุมทั้งหมดเพราะบางที เราผ่าตัดไปผ่าตัดมาเกิดตัดมดลูกขึ้นมาไม่ไม่สวยฟ้องหมอตายใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราก็จะบอกเขาไปเลยว่าเออมันก็มีแนวโน้มที่จะตัดมดลูกด้วยถ้าเกิดว่าเราทำได้แค่ไหนก็ทำได้แค่นั้นแต่ถ้าตัดมดลูกเราก็จะเหลือรังไข่ไว้ให้ เพื่อที่จะสร้างฮอร์โมน เราก็ไม่ต้องไปกินยาฮอร์โมนเราก็ใช้ชีวิตได้ตามปกติ นะฮะ แล้วก็เนื้องอกชนิดเนี้ยก็ไม่ค่อยได้เป็น มะเร็ง นะไม่ค่อยเป็นมะเร็งแต่ว่าเราจะไปรับประกันว่าไม่เป็นมะเร็งเดี๋ยวคนไข้เป็นมะเร็งขึ้นมาก็ ก็โทษอีกนะฮะว่าโอ้โหหมอนี่แม่งโคตรแย่เลย ใช่ไหมฮะ แต่ส่วนใหญ่ไม่เป็นมะเร็งไมโอมาส่วนใหญ่ไม่เป็นมะเร็งนะแล้วมันก้อนเนื้องอกมันจะเป็นลูกชิ้น เวลาเราเกลียดปั๊บเราก็ สามารถที่จะเอามันออกมันได้เลยแล้วตัวที่เป็นเหลืออยู่เราก็เย็บปิด ผิวมันได้ผิวของตัวมดลูกได้ นะส่วนเนื้องอกที่เป็นลูกชิ้นเนี่ยออกมาเราก็ใช้ตัว เขาเรียกว่าเป็นเป็น morcellator ปั่นแล้วตัดมันออกมา ก็ให้เข้าไปคิดก่อน เพราะว่าเพราะว่ามันไม่จำเป็นต้องผ่าตัดเพราะไม่มีอาการอะไร นะปัสสาวะอุจจาระก็ไม่ไม่บ่อย นะปัสสาวะไม่บ่อย เขาบอกบางครั้งก็บ่อยบางครั้งก็ไม่บ่อยมันก็เลยสรุปออกมาก็คือแบบว่าไม่บ่อย นะเพราะฉะนั้นคนไข้รายนี้ก็สามารถที่จะ กลับไปคิดได้ไม่ต้องรีบนะไม่เหมือนคนไข้ตกเลือด บางคนตกเลือดจนจนจนซีดไปหมดเลยอย่างเงี้ยก็แสดงว่ามีข้อบ่งชี้ เราก็ต้องผ่าตัดเร็วหน่อย นะครับ ระหว่างนี้ผมก็ให้ยาบำรุงเลือดไปกินเพราะเวลาผ่าตัดจะเสียเลือด นะ แล้วก็นัดมาดูอาทิตย์หน้าอีกทีหนึ่งแล้วก็ถ้าเกิดว่า คนไข้จำเป็นต้องผ่าตัดแล้วก็เจาะเลือดอะไรต่างๆให้หมดเอ็กซเรย์ปอด แล้วก็เดี๋ยวก็เสร็จผ่าตัดได้นะฮะ ถ้าตัดเฉพาะเนื้องอกได้ก็ตัดเฉพาะเนื้องอกถ้าตัด แล้วมันเกิดลุกมันมันมีปัญหาอะไรระหว่างผ่าตัดเราก็ต้อง ต้องตัดมดลูกแต่ต้องคุยกับคนไข้คนไข้ตอนนี้ก็ไม่มีความจำเป็นต้องใช้มดลูก ใช่เพราะอายุสี่สิบเอ็ดแล้วนะมีลูกพอแล้ว ทำหมันแล้ว